การสอนโดยทั่วไปนั้นนะครับ ถ้าไม่มีสื่อช่วยในการสอนก็อาจจะไม่ดึงดูดใจเท่าที่ควร หรือว่าทำให้เข้าใจได้ยาก งานวิจัยที่คุณนรวัฒน์จะพาไปชมในวันนี้นะครับ เป็นสื่อการสอนที่เป็นโปรแกรมช่วยสอนภาษาอังกฤษโดยใช้เพลงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยนะครับและงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในวันนี้นะครับเหมาะสมมากสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบและรักการเรียนภาษาอังกฤษนะครับเพราะวันนี้ครับภาควิชาภาษาศาสตร์นะครับคณะมนุษยศาสตร์โดยท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิติมาอินทรัมพันธ์นะครับได้ทำงานวิจัยเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอย่างถูกต้องมานำเสนอกันในงานวิจัยครั้งนี้นะครับอาจารย์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามอาจารย์กิติมานะครับว่างานวิจัยที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้มีชื่อเต็มๆว่าอะไรครับอาจารย์
นี่เป็นการพัฒนาโปรแกรมช่วยสอนภาษาอังกฤษจากเพลงค่ะ
ครับผมหนึ่งก่อนอื่นก็ต้องถามที่มาละครับว่าทำไมอาจารย์ถึงคิดจะนำ พัฒนาโปรแกรมช่วยสอนภาษาอังกฤษจากเพลงนี้ขึ้นมาครับ
ก็เรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าการที่มีประสบการณ์การสอน
อืมครับ
วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานให้แก่นิสิตในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่นะคะ
ครับ ฮะ
มาหลายปีคราวนี้ก็รู้สึกว่า
ครับ
นิสิตเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิสิตในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน1หรือ2เนี่ย
อืมครับ
ค่อนข้างจะมีความถนัดในด้านการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยน้อย
อืมฮะ
แล้วก็มักจะเกิดความท้อแท้ทำยังไงถึงจะเรียนภาษาอังกฤษได้ดี
อ๋อ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับอาจารย์ถ้าแบบท้อแล้วเขาจะไม่ค่อยอยากจะเรียนเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะการฟัง
อืมครับผม
นี่ก็เลยมานั่งคิดดูว่าถ้าอย่างนั้นก็น่าจะผลิตโปรแกรมอะไรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะช่วยนิสิตตรงนี้แล้วก็นึกถึงสื่อเพลงว่า
ครับ ครับ อืม
เพลงนี่ปกติจะเป็นศูนย์รวมความบันเทิงสำหรับนิสิตนักศึกษาวัยรุ่นอยู่แล้วก็เลย
ใช่ครับ
ออกมาเป็นโปรแกรมชิ้นนี้ค่ะ
ฮะนานไหมครับอาจารย์กว่าจะได้มาสำเร็จเป็นโปรแกรมออกมา
นานเหมือนกันค่ะเนื่องจากว่าเขาไม่ค่อยจะมีเวลาแต่ก็พยายาม
อืม อืมฮะ
ใช้เวลาที่มากที่สุดเท่าที่จะทำนี้นะคะก็ใช้เวลาประมาณ2ปีกว่าๆเกือบๆ 3ปีอะค่ะ
อืมฮะ อืม ทีนี้ต้องมาถามแล้วครับว่า แล้วลักษณะการใช้งานของโปรแกรมช่วยสอนภาษาอังกฤษตัวนี้ยากไหมครับอาจารย์
ไม่ยากอะค่ะจริงๆแล้วก็คือว่าผู้เรียนเนี่ยหรือผู้ใช้โปรแกรมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดโปรแกรม
อืมฮะ
Windows Media Player ของ Microsoft เนี่ยออกมา
อ๋อครับผม
แล้วก็จะใช้ได้อันนี้ลักษณะการใช้งานเนี่ยเรามีทั้งใช้ผ่านสามารถใช้ผ่าน
ฮะ ครับ
CD-ROM
อืม
หรือไม่ก็
เครือข่าย
ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ
อ๋อครับผมพอเข้าไปในหน้าโฮมเพจแล้วทำยังไงต่อครับอาจารย์ครับ
จากที่หน้าโฮมเพจตรงนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเลือกดูได้ว่าเขาต้องการที่จะเรียน
ครับผม ครับ
เลือกเพลงซึ่งเป็นทั้งหมด9เพลงเนี่ย
อืมฮะ
ก็เลือกดูว่าสนใจเพลงไหนหรือว่าจะเลือกที่บทเรียนก็ได้ก็มีคำว่า language ก็เลือกไป
ครับ ครับผม อ๋อครับ
หรืออยากจะดูเครดิตดูว่า จะมีปุ่ม help เพื่อให้ดูว่า
อ๋อครับ
ถ้าใช้ไม่เป็นไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนหรือเมื่อไหร่จะฟังเพลงได้เนี่ยก็สามารถที่จะ
ฮะ อืม ครับ กดมาดูได้
กดไปตรงนั้นได้มีปุ่ม
ครับผม
requirement ให้รู้ว่าคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้ด้วยเนี่ย
อืม ครับประสิทธิภาพขนาดไหน
จะต้องเป็นประสิทธิภาพขนาดไหนใช่แล้วค่ะ
ครับผม ก็คือว่าเราจะมีเมนูให้นะครับมี
ใช่ค่ะ
ท่าน ที่เข้ามาอยากจะเรียนภาษาอังกฤษกันก่อนว่าเอ๊ะภาษาอังกฤษ basic ของมันจะควรจะเริ่มจากตรงไหนก็กดดูได้นะครับอ้าวทีนี้ไปที่เรื่องของบทเรียนที่ว่านี้สมมุติว่าพอผมเลือกไปปุ๊บเนี่ยจะเจออะไรบ้างครับอาจารย์
อย่างถ้าสมมติว่าเลือกที่
บทเรียนครับ
บทเรียนภาษาหรือว่าตัวเพลงคะ
ครับผม ภาษาครับ
ตัวภาษาเนี่ยนะคะภาษาก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วน
อืมครับ
จริงๆแล้วแบ่งเป็น3 level
ฮะๆได้ครับ
นะคะก็คือส่วนแรกจะเป็นบทเรียนภาษาในระดับพื้นฐาน
อืมครับ
ซึ่งสิ่งที่คัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของการหาประธานแล้วก็กริยา หรือว่าการเลือก
อืม
verb to do หรือ verb to be เมื่อไหร่จะใช้อย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนิสิตโดยเฉพาะนิสิตในระดับพื้นฐาน
ครับ ฮะ ครับ ครับผม
ในส่วนต่อมาก็คือจะเป็นไวยากรณ์ในระดับ
ฮะ
ปานกลางสูงขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็อาจจะมีเรื่องของ
อืม ครับผม
if clause เรื่องของ
ครับ
reported speech อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องเบ็ดเตล็ดจะเน้นในเรื่องของคำศัพท์
อืม ครับผม อืม
ก็จะมีความแตกต่างระหว่างการใช้
อืม ครับ
ภาษาอังกฤษแบบ
อืม
อังกฤษ
ครับผม
แล้วก็ภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน
ครับผม
ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างมีคำศัพท์ไหนที่เขาสนใจก็เข้าไปดูได้ทำแบบฝึกหัดได้
อืม ฮะ อืม
หรือว่าถ้าสนใจในเรื่องของการเพิ่มพูนคำศัพท์โดยเฉพาะยิ่งๆอันนี้เป็นตัวอย่างของเรื่องของ negative prefix
ครับผม
การใช้ in ใช้ยังไง un ใช้ยังไงอะไรต่างๆตรงนั้นนะคะก็จะมีให้ด้วย
ฮะ อืมฮะ ก็คือเหมือนกับถ้าท่านผู้ชมที่ไม่มีพื้นฐานมาไป
ค่ะ
ชมหน้าเว็บเพจตรงนี้ก็สามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
ได้
โดยสร้างพื้นฐานตัวเองได้หรือจะเป็นการทบทวนอีกก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับเหมือนกันเลยอ้าวทีนี้ไปถึงเรื่องของบทเรียนแล้วข้ามมาอีกหน้าหนึ่งเป็นเรื่องของเพลงบ้างละครับอาจารย์
ถ้าเป็นเรื่องของเพลงเนี่ยเรามีทั้งหมด 9 เพลงให้เลือก
ครับผม
ซึ่ง
ต้องเป็น9ครับมีความหมายไหมฮะ
เลข 9เลขสวยนะคะ
เลข 9เลขสวยนะครับอ้าวเพลงที่1เพลงที่2ถึง3ถึงเพลงที่9เนี่ย
คือระดับความยากง่ายจะแตกต่างกันไปเพราะว่าอย่างเรามีเพลง
ครับผม อ๋อครับ
Eternal Flame ก็มีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับนิสิต
อ๋อครับ ใช่ ครับผม
ที่อาจจะอังกฤษหนึ่งหรือว่าต้องการที่ฝึกฝน
ฮะ ครับ
เรื่องของ yes no question อะไรต่างๆตรงนั้น
อืมฮะ
หรือว่า
ครับผม
ถ้าระดับยากขึ้นมาก็จะมีเนื้อหาเพลงอื่นๆอีก
อืมครับ
มี More Than Words หรือว่าจะเป็น Back at One ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมก็มีด้วย
อืม ครับ ฮะ
ก็เขาก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้
อืม ครับ จะต้องทำยังไงครับเพลงจะเป็นยังไงครับ
ก็เข้าไปที่ ปุ่ม explore จะมีปุ่ม explore อยู่
ครับผม ครับผม
แล้วก็ เลือกเราก็จะกดเปิดเพลงฟัง
ฮะ อาครับผมเปิดเพลงฟังปุ๊บ
ใช่ไหมคะเปิดเพลงฟังเสร็จปุ๊บเขาก็จะมี
ฮะ
ให้เติมคำ
ครับ
มีการเติมคำว่าได้ยินอะไรก็เติมไปตรงนั้นวันนี้ตรงในการที่ฟังเนี่ย
อืม ฮะ ฮะ
โดยปกติถ้าเกิดเราฟังเพลงโดยทั่วไปเนี่ยมันย้อนกลับไม่ได้
ครับ
ตรงนี้เราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาจะฟังซ้ำกี่หนก็ได้
ใช่ อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือจุดดีอะค่ะ
อาจุดดีเลยทีเดียวครับใช่
สามารถที่ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้เฉพาะท่อนนั้นเฉพาะตรงจุดที่เราต้องการ
ครับ อืมถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูนี่จะดูได้ที่ไหนครับอาจารย์ ที่เว็บไซต์ของ
ก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
ครับ ยังไงเราจะให้ดูด้านล่างนี้นะครับก็ดูกันได้นะครับว่าจดไปแล้วกัน เข้ามาใช้ในเครือข่ายของนนทรีของเรานะครับก็ตรงนี้ถือว่าเป็นงานวิจัยซึ่ง ถือว่ามีความสำคัญนะครับปัจจุบันนี้ภาษาอังกฤษนี่ถือว่าเป็นภาษาที่ อาจจะเรียกว่าเป็นภาษาที่2ของประเทศไทยแล้วก็ได้นะครับเพราะว่ามีการใช้เยอะทีเดียวแล้วอาจารย์คิดว่าจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปไหมครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้
คือถ้าเป็นไปได้ถ้าสมมติว่าได้ทุนเนี่ยนะคะ
ครับผม
ก็คงอยากที่จะเพิ่มในส่วนเช่น การฟังนิสิตก็มีบอกมาเหมือนกันบอกว่าอยากจะให้เพิ่มในส่วนของคาราโอเกะเพื่อที่ว่าเขาสามารถที่จะ
อืมครับ อืม <chuckles> ใช่ครับ
<laughs> ร้องตามได้เป็นท่อนๆมิฉะนั้นในปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเราก็ไม่ใช่
ครับ อืม อืม
professional
อะฮะ
เราก็ยังตอนนั้นก็ยัง
ก็อยากจะทำน่
อยากจะทำนะคะ
ถ้าเรามีทุนขึ้นมาเราก็จะทำ
เราจะพยายามทำให้ได้ตรงนี้แล้วก็อาจจะขยายในส่วนอื่นเพิ่มเติมขึ้นได้เพิ่มเพราะว่านิสิตก็อยากที่จะให้เนื้อหาเพลงเนี่ย
นะครับพยายามทำเป็นคาราโอเกะขึ้นไป อืมครับผม
เขาอยากให้อัปเดตอยู่ตลอดเวลา
อืมใช่อาจจะต้องเปลี่ยนเพลงบ้างครับ
ซึ่ง ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็มี interaction อะไรต่างๆเพิ่มขึ้น
อืมครับผม ครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับในโปรแกรมตัวนี้ก็สามารถติดต่ออาจารย์กิติมาได้นะครับอาจารย์ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำหรือว่า เชิญมาทดสอบโปรแกรมกันได้นะครับที่ไหนดีครับอาจารย์ครับ
ที่ภาควิชาภาษาศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ครับ ครับผมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อแล้วครับ
025795566 ถึง 8 นะคะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ต่อ 517 หรือว่า 512 ค่ะ
ครับ ครับผม หรือถ้าไม่พบอาจารย์นะครับก็ฝากเรื่องไว้ได้อาจารย์ก็ยินดีนะครับก็สำหรับวันนี้ครับช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยหมดเวลาลงแล้วครับอาจารย์ก็ถือว่าเป็น งานวิจัยชิ้นหนึ่งของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งอาจจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาสังคมของเรานะครับและวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วต้องขอบคุณอาจารย์กิติมามากนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง